แล้วครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ จะมาขอเล่าเรื่องอะไรหน่อยเนาะ เนื่องจากเอ่อมีคนถามมาว่า เอ้ย พี่ครับเว็บนี้มันโอเคไหม ผมอยากจะลองลงดูหน่อยอะไรประมาณนี้ นะครับ นี่นะครับ ก็สำหรับตัวเริ่มต้นเนี่ยนะ no นะครับ no deposit นะครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องทำการฝากนะครับ ถอนขั้นต่ำ ยี่สิบห้า ดอก start นะครับ อ่า นี่นะครับ นี่ คือเขาบอกเรา start ใช่ไหม คือเขาบอกเมื่อกี้บอกว่าไม่ต้องทำการ เอ่อ เติม นี่นะครับ ไม่ต้องทำการฝาก ไม่ต้องทำการเติม นะครับ แล้วถอนขั้นต่ำ ยี่สิบห้า ดอก นะครับ ซึ่งมูลค่าณเวลานี้ก็เนี่ย ประมาณเท่าไหร่ เกิน หกสิบ บาทไปแล้วอะนะครับ อ่า ซึ่งผมจะบอกว่า คือ พอเราสตาร์ทเลเวลหนึ่งนะครับ เนี่ยเขาบอกว่าได้ สองพัน สองพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดหก Dogecoin ต่อเดือนนะครับ เอ่อ จะบอกว่า ถอนไม่ได้ <laughs> นะครับ ถอนไม่ได้เนาะ ใครบางคนอาจจะถอนได้นะ อาจจะมีบางคนที่ถอนได้ด้วยนะ สตาร์ทเนี่ย แต่หลายคนจะถอนไม่ได้เลย เนาะ จะถอนไม่ได้นะครับ ซึ่งเว็บพวกนี้จะเปิดได้ ระยะหนึ่ง นะครับ เปิดได้แค่ระยะหนึ่ง เพราะเนื่องจาก เอ่อ คนที่ได้แรกๆอะนะครับ คนที่ถอนไอ้เลเวลหนึ่งนี้ได้เนี่ย ก็คือคนที่เข้ามาแรกๆ หนึ่งแล้วนะครับ สองก็คือ เขาเอาคนแรกๆที่เข้ามาเนี่ย <laughs> ไปชวนคนอื่นมานะครับ แล้วพอคนเริ่มแบบลงกันเยอะๆ แล้วเขาจะรู้สึกว่า เฮ้ย ถ้าเกิดว่าเขานะครับ ได้มากขึ้นต่อเดือน นะครับ มากขึ้นต่อเดือนเนี่ย เขาก็เลยต้องอัปเกรดนะครับ ตามแพ็กเกจไปเรื่อยๆนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับ จะ จะถอนไม่ได้นะครับ จะถอนไม่ได้เลย นี่นะครับ อายุการทำงาน อายุการใช้งานนะครับ หนึ่งหมื่นนะครับ แปดพันหกร้อยเก้าสิบสี่ วันนะครับ กี่ปีก็ไม่รู้เนี่ย คือแบบเป็นสิบสิบปีอะนะครับ แต่เชื่อไหมว่าเว็บพวกนี้อยู่ได้แบบแป๊บเดียว ไม่ถึงปี อย่างมากก็ปีสองปีอะนะครับ อันนั้นคืออย่างมากในความหมายคือ หน้าด้านหน้าทนนะครับ ไม่จ่าย แล้วก็ไม่ ไม่ไปด้วย ส่วนแพ็กเกจพวกนี้นะครับ คืออัปเกรดเนี่ยใช้ยี่สิบเออสองร้อยห้าสิบ Doge เนี่ยเนี่ยสองร้อยห้าสิบ Doge แพ็กเกจอยู่ได้ยี่สิบเอ็ดวันนะครับอ่าอยู่ได้ยี่สิบเอ็ดวันจ่ายเนี่ยนะครับ อันนี้ผมว่าน่าจะน่าจะเขียนผิดนะน่าจะใส่จุดทศนิยมผิด อันนี้ผมมองว่าน่าจะได้มากกว่านี้นะครับ นะครับ คือที่ทำคลิปอันเนี้ยมาคือ จะบอกว่าถ้าเจอหน้าเว็บอย่างนี้คือกดเล่นได้นะครับ ผมไม่ได้ว่า เนี่ยใส่กระเป๋า Dogecoin ใส่ไปเลยนะครับ กดเล่นได้ขำๆได้นะครับ แต่ไม่แนะนำให้ลงทุนอะไรทั้งนั้นนะครับ อืม คือณเวลาใน Dogecoin มันมีมูลค่าเพิ่มมากนะครับ การที่กดคลิกเนี่ยได้นาทีแล้วเนี่ยเท่านี้อันเนี้ยผมบอกตรงๆเลยนะ ณ เวลานี้นะ ณ ชั่วโมงเนี้ย การที่จะได้ตัว เอ่อ Dogecoin มาแบบฟรีๆอ่ะ แล้วได้เท่าเนี้ย ถือว่าหายากมาก ยากมากจริงๆนะครับ ขนาดตอนอะไรนะ Doge เอ่อ ราคา bitcoin เนาะ คือต้องบอกก่อน Dogecoin นะครับ มันจะอิงกับ bitcoin นะครับ จริงอยู่ว่าราคาตัวมันเองก็มีมูลค่าของตัวมันเองนะครับ Dogecoin แต่ส่วนใหญ่จะตามพี่นะครับ Dogecoin จะตามพี่เนาะ ตาม Doge ตาม ตาม bitcoin เพราะฉะนั้นนะตัว ตัวของ Doge เนี่ยนะครับ คือเมื่อช่วงประมาณ เอ่อ กลางปีที่แล้วนะครับ จริงๆก็คือปีที่แล้วนั่นแหละ bitcoin มันก็ไม่ได้สูงมาก Dogecoin เนี่ยก็คือไม่ได้สูงมากเหมือนกัน ผมก็เคยทำคลิปช่วง ช่วงปีที่แล้วนะครับ ที่เคลมเนาะ เคลมพวก Dogecoin นะครับ แล้วตอนนี้เว็บน่าจะมีปัญหาเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าเขาจ่ายไม่ไหวในอัตราที่เขาที่เขาให้ในการกดเคลมฟรีหรือไม่ก็มูลค่ามันน้อย เขาก็เลยคิดว่าปิดปิดทิ้งไปก่อน แต่เว็บพวกนี้เดี๋ยวเดี๋ยวสักพักก็ก็กลับมาครับ ไม่ต้องห่วงเนาะ พวกเว็บเคลมฟรีมีอยู่แล้ว ตัวพวกเนี้ยนะครับ ผมจะบอกว่าขนาดปลายปีที่แล้ว กลางปีที่แล้วอะยังให้เท่าไหร่ ศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่งสี่อะในราคา bitcoin ที่ต่ำกว่าเนี้ย ห้าหกเท่าอะนะครับ แต่ณ ณ เวลานี้คือ Dogecoin อะมูลค่ามันสูงแล้วอะนะครับ เนี่ย เว็บก็บอกอยู่เนาะว่า Dogecoin นะครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เหรียญอะนะครับ ก็พูดง่ายๆคือ เนี่ย คุณได้ฟรีอะเท่าเนี้ย ต่อนาทีอะนะครับ ชั่วโมงหนึ่งก็ปาไปเท่าไหร่แล้วอะนะครับ คือผมจะบอกว่า อย่าลงทุนนะครับ บอกได้แค่คำเดียวว่าอย่าลง อย่าลงทุน คือบางคนนะเขา เขา เขาเล่นพวกเนี้ย คือ จะบอกว่าเล่นพวกเนี้ยมาก็ ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ค่อนข้างเยอะ อืม เนี่ย อันนี้คือเอา เอามาพูดคือเป็นเพราะว่าไม่อยากให้ไปตกหลุมพรางเนาะ ผมมีเพื่อนที่เคยแบบเห็นพวกนี้แล้วอยากจะลองเนาะ คิดว่าเออ ตอนนั้น เอ่อ รู้สึกว่าจะเป็น บี ที ซี นะครับ ไม่ใช่ Dogecoin ด้วย เป็น บี ที ซี คือ บี ที ซี ยังไม่สูงมากนะครับ ราคาแสนต้นๆนะครับ ก็เลยลอง ลองโอนมา ตอนนั้นขั้นต่ำอ่ะ ศูนย์จุดห้า นะครับ ศูนย์จุดห้า บี ที ซี อ่ะ นะครับ ซึ่งแสนต้นๆใน ศูนย์จุดห้า บี ที ซี ก็หลักหมื่นแล้วนะครับ อ่า คือจริงๆขั้นต่ำมันไม่ถึงหรอก ขั้นต่ำมันแค่ประมาณแสนซาโตชิอ่ะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง อ่ะนะครับ ตอนนี้ก็คือพันกว่าบาทใช่ไหม ตอนนั้นมันหลักร้อย หลักร้อย เอ้ย เพื่อนบอก โอ๊ย แค่ร้อยกว่าบาท ทำงานแป๊บเดียวก็ได้แล้วไอ้เงี้ย ก็ลองมาลง ลงดู สุดท้ายก็ถอนไม่ได้อยู่ดีนะครับ แต่ณเวลานี้คือเนี่ย ยี่สิบห้า ดอก อันนี้ไม่ใช่ สองร้อยห้าสิบ ดอกเนาะ เนี่ย นะครับ ก็แนะนำว่าเล่นขำๆได้นะครับ แต่อย่าไปลงทุนเนาะ แล้วก็เห็นนะ แนะนำเพื่อนมาลงนะครับ แนะนำเพื่อนนะครับ ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอาอะไรมาจ่ายนะครับ อ่า เนี่ย เอาอะไรมาจ่าย อันนี้ผมก็มาทำคลิปนะครับ ให้ ให้ดูเฉยๆเนาะว่าตัว ตัวของ ของ เนี่ยดู <laughs> เนี่ยนะครับ คนที่ชนะนี่ได้ iPhone สิบสอง เนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอแบบมาเป็นกระบอกเสียงนะครับ ในการแบบห้าม ห้ามคนดีกว่าเนาะ สำหรับเว็บพวกนี้นะครับ เพราะว่าจริงๆไอ้ ไอ้ตัวเวอร์ชันหนึ่งผมก็เคยเจอนะ ด็อกมูนอ่ะ เคยเจอเหมือนกันนะครับ ผมขอ refresh ทีหนึ่งดูว่าเลขมันเพิ่มไหม อ่ะ เพิ่ม เห็นไหม <laughs> เพิ่ม มีการ pay pay out ออกด้วยนะครับ นี่เอาไม่เพิ่ม pay out ไม่เพิ่ม แต่ปริมาณของคนที่เข้ามาเนี่ยเพิ่มนะ อืม ก็สำหรับใครที่แบบอยากจะลองเล่นขำๆเนาะ ก็ลองดูได้นะครับ เอาเลขกระเป๋ามาใส่ตรงเนี้ย enter นะครับ เมื่อกี้ผมลองใส่ไปรอบนึงแล้วนะครับ มันวิ่งละ ปรากฏว่าแป๊บหนึ่งนะครับ error นะครับ เหมือนคนเข้ามาเยอะเกินไปแล้วตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับ มันเหมือนทำมาไม่ไม่ได้รองรับคนปริมาณมากนะครับ ปรากฏว่า error นะครับ ผมก็เลยโอเคไม่ยังไม่ใส่ใหม่ก็ได้ เพราะว่าใส่ไปใส่มามันก็ error อยู่หลายรอบแล้วนะครับ ก่อนอัดคลิปเนาะ อ่า นะครับ นี่รายชื่อนะครับ เนี่ยนะครับ ถอนห้าร้อยถอนห้านะครับ คือบางอันมันก็ของจริง บางมันก็ของปลอมเนาะ อันนี้ผมยังไม่ ไม่ ไม่ เอายังไม่แนะนำนะครับ อ่า ก็สำหรับคลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้แนะนำเว็บอะไรเนาะ แต่คือมา มาขอ ขอมาเบรกไว้ก่อน สำหรับคนที่จะลงอะไรพวกนี้นะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ หากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับอะไรพวกนี้ เว็บพวกนี้นะครับ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ พูดคุยกันเนาะ ผมจะพยายามมาตอบคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะครับ แล้วก็หากมีอะไรที่อยากจะให้ผมแบบมาทำรีวิวหรือว่า เอ่อ ให้ความรู้อะไรนะครับ ก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ หรืออยากให้ผมปรับปรุงเรื่องอะไรก็คอมเมนต์ติชมกันได้นะครับ แล้วก็ขออย่าใช้คำพูดที่ไม่สุภาพด้วยเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีปัญหากันนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านเนาะที่เข้ามานั่งรับฟัง โอเคครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ